มาทำกระโปรงย้วยวงกลมกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการทำกระโปรงย้วยวงกลมนะคะ ซึ่งสมมุติขึ้นมาแบบนี้นะคะจะเป็นกระโปรงย้วยวงกลม เวลาตัดออกมาก็จะเป็นวงกลม แล้วเราก็มาตัดโดยที่จะใส่ซิปด้วย ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการหาก็ใช้สูตรคำนวณ 6.28 ซึ่งเป็นสูตรคำนวณรัศมีของวงกลมค่ะ สมมติว่ารอบเอว 72 เซนติเมตร ให้หารด้วย 6.28 ได้เท่าไหร่ก็คือในส่วนนั้นเราก็จะมาคำนวณนะคะ ตัดจากผ้าเลยค่ะ เตรียมผ้า 2 เมตร แล้วก็พับเป็นสันทบ พับเป็นสันทบแบบนี้นะคะ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางของผ้า หาจุดกึ่งกลางเลยค่ะ แล้วก็ 72 หาร 6.28 ได้เท่าไหร่ จากจุดกึ่งกลางนะคะ ก็วัดลงมา มันจะได้ 11.46 คิดไป 11.5 นะคะ เพราะว่าจะเผื่อสาบที่จะใส่ซิปด้วย ก็คิดไป 11.5 ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาก็ 11.5 แล้วก็รอบวงค่ะ 11.5 ตีเส้นให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วก็หมุนไม้บรรทัดให้เป็นครึ่งวงกลมนะคะ ซึ่งการกำหนดความยาวแล้วแต่ความต้องการของผู้สวมใส่ค่ะ ก็วัดจากเส้นรอบวงนะคะ อาจจะ 45 50 55 ด้านข้างก็เหมือนกันค่ะ วัดเท่ากันเลยค่ะ แล้วก็โค้งไปเรื่อยๆให้เป็นครึ่งวงกลมก่อนนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้เท่ากัน หมุนไม้บรรทัดเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ โดยที่ในครึ่งวงกลมให้เผื่อไว้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใส่ขอบเอวในส่วนนี้นะคะ ถ้าเผื่อไว้ เผื่อเหลือเผื่อขาดก็จะได้ตัดออกอีกได้ค่ะ แล้วก็ตัดออกมาค่ะ ในส่วนของชายกระโปรงก็เผื่อไว้ม้วนนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าม้วนเย็บมันจะดูสวยดีค่ะ มันจะพลิ้ว แล้วก็ลองวัดดูนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ 37 ครึ่ง 37 ครึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง ก็จะเท่ากับ 75 75 ก็จะเหลืออยู่ 3 เซนติเมตร ซึ่งในส่วนนี้เราก็อาจจะโค้งอีกนิดหนึ่งเพื่อให้ได้ 4 เซนติเมตร เพื่อที่จะทำเป็นสาบซิปค่ะ สมมุติว่ายังไม่ได้ตัด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ย้วยสวยเลยค่ะ แล้วก็ตัดมุมหนึ่งค่ะ ซึ่งกระโปรงย้วยๆแบบนี้ คลาสสิกดีค่ะ โบราณโบราณสมัยก่อน เวลาเห็นอาจารย์ใส่กันตอนที่ว่ายังเป็นเด็กๆชอบชอบก็จะได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของการใส่ซิปอาจจะไปใส่อยู่ด้านหลัง ย้วยสวยมากค่ะ เพราะว่าเวลาทำกระโปรงวงกลมแบบนี้ มันจะผ้าจะเฉลียงไปโดยปริยายค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สวยเลยค่ะ แล้วก็ใส่ขอบเอว น่ารักมากเลยค่ะ คนที่เอวเล็กๆ สาวๆ ใส่สวยเลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็มาทำเป็นไอเดียนะคะ เผื่อใครต้องการจะตัดกระโปรงแบบวงกลมแบบนี้ ไม่ยากค่ะ มือใหม่ก็ยังทำได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ